สวัสดีครับ อยู่กับ Nissan Kicks นะครับ นะคันนี้มีกล้องรอบคันจากโรงงานนะครับ กดปุ่มโอเคค้าง กล้องรอบคันจะขึ้นมาปกติแบบนี้นะครับ ก็กดเปลี่ยนมุมนี้หากจะเด้งกลับใส่เกียร์ถอย เกียร์ถอยอยู่ตรงนี้ไฟฟ้านะครับ เปลี่ยนมุม นี่ นะทุกอย่างทำงานปกตินะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็พวก YouTube พวก Google Map อะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ หน้าจอเป็นพวงมาลัยขวา ตัวนี้จะเป็นสเปค 4 คอนะครับ แรม2 RAM 32 นะครับ รองรับ Wi-Fi 5G นะครับ แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto นะครับ สเปค 4 คอมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง
ส่วนผสมที่ช่วยชะลอวัยในตำนาน ยกกระชับผิวทุกองศา
ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง
เหนือกว่าด้วยอาหารผิวอัดแน่น